กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะใครอยากลงโฆษณา 090-089-9995 นั่นเองคุณผู้ชมนะคะก็ยังเป็นเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับวงการนางงามวันนี้นางสาวไทยเข้ากองใช่ไหม เข้ากองวันแรกนะคะเรื่องราวนี้ก็เกิดมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่จบสักทีหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะล่าสุดนี่เลยนะคะนี่ประธาน missuniverse นะคะอย่างคุณแอนหรือแอนจักรพงษ์นะคะเขาบอกฟาดแรงไม่รับกระเช้าไม่เอาคำขอโทษนะคะเจอกันที่ศาลนะฮะ นะคะล่าสุดนะคะไปต่อไม่มีแผ่วเลยนะคะเมื่อแอนจักรพงษ์นะคะออกมาเผยภาพนะคะ มีจากแฟนคลับที่ตัดล่าสุดนะคะล่าสุดเหรอพร้อมข้อความว่าอย่าเพิ่งรีบตายฉันเพิ่งเริ่มนะคะอันนี้หน้าใครอ่ะ อ๋อเหรอ อ๋อพร้อมระบุว่า มีคนส่งมาให้เป็น เขาบอกว่าเป็นความขำท่ามกลางความซีเรียสในขนาดนี้ เอาเป็นว่าดูเพื่อ entertain นะคะแล้วก็ขอชมว่าตัดต่อเก่งจริงๆนะคะแต่สาระสำคัญคือ ขอขอบคุณในพลังบวกของทุกท่านขอบคุณในแรงเชียร์และก็กำลังใจให้แอนนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อสังคมค่ะนะคะถึงเวลาเอาจริงแล้วค่ะไม่รับกระเช้าไม่รับดอกไม้ไม่รับการเข้าพบและไม่รับคำขอโทษค่ะรับอย่างเดียวคือรับนัดเจอกันที่ศาลอาญาค่ะนะคะดิฉันดำเนินคดีใน อดีตมาหลาย รายแล้วแต่เคสนี้น่าจะดังที่สุดและก็เตือนสติทุกคนผู้นำเสนอข่าวจักรวาลต่อจากนี้นะคะให้อยู่ในกรอบของคำว่าพอดีนะคะสเต็ปถัดไปคือนะคะหนอนบ่อนไส้ ทุกคนต้องได้รับบทลงโทษเช่นกันนะคะท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาร่วมกันส่งกำลังใจซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่จะจบลงอย่างไรก็ต้องติดตามลงกันต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะ นะคะ และอะไรนะ ก็เรียกว่ากระเช้า ไม่รับกระเช้าไม่เอาดอกไม้นะคะ ไม่รับกระเช้าไม่เอาดอกไม้นะคะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันค่ะนะคะใหม่ศรุดาเหรอ แอร์โฮสเตสอ๋อคว้ามงทิฟฟานี่อ๋อเข้ามาหลายรอบแล้วนี่น้องคนนี้เขามีความพยายามขอแสดงความยินดีกับน้องปีใหม่นะคะแอร์โฮสเตสสาว trans นะคะแต่เขาสวยนะผู้คว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สนะคะ ปีที่ 25 ซึ่งก็มีการประกวดขึ้นที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะจริงๆ3คนสวยหมดเลยนะ3คนสวยหมดเลยเมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งในรอบตอบคำถามสุดท้ายเนี่ยคำถามที่ว่าคุณคิดว่าคุณเป็น trans hero นะคะในด้านใด ปีใหม่ก็เลยตอบว่าปีใหม่มายืนตรงจุดนี้ 5 ปีแล้ว และก็ยังซื่อสัตย์กับความฝันของตนเอง และก็ซื่อสัตย์กับหัวใจของตนเอง อยากเป็น แบบอย่างให้กับทุกคน ว่าถ้าหากมีฝันจงสู้ ซื่อสัตย์กับความฝันของตนเอง เชื่อมั่นและลงมือทำ สักวันจะเป็นของคุณนะคะ นะคะ เพราะว่า the future of you ใช่ไหม นะคะเอาเขาตอบดีนะ ตอบดีนะเขามาหลายรอบแล้วนี่ มาหลายรอบรันก็ตัดเอารูปตั้งแต่เขามาปีแรกจนถึงปีสุดท้ายมาลงเป็นปกสิลูก เขามาหลายปีแล้วนะ แต่ปีนี้เขาสวยนะปีเอาเดี๋ยวต้องยอมรับนะก่อนหน้านั้นเขาก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะ แต่ปีนี้เขาสวยจริงเขาสวยตั้งแต่วันสมัครแล้วเด็กคนนี้ คือทิฟฟานี่เนี่ย มันมีสวยอยู่ประมาณ 4-5 คนเลยอะสวยแบบสวยเลยอะนะคะ นะคะ หลังจากประกาศผลก็ทรุดลงไปกับพื้นกับเวทีนะคะทุบเวทีด้วยความดีใจนะคะนะคะ สำหรับน้องปีใหม่อายุ 29 ปีแล้วนะคะ เป็นชาวจังหวัดตาก จบการศึกษาปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาชีพเป็นพนักงานต้อนรับนะคะของสายการบินแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา และยังเป็นนางแบบงานแฟชั่นวีคเคยผ่านการประกวดมิสทิฟฟานี่มาแล้วกว่า 5 ครั้งนะคะ นอกจากจะสวยเก่งแล้วยังมีหน้าที่การงานที่ดี ปีใหม่ก็มีเจ้าของหัวใจแล้วเช่นเดียวกันเป็นคุณหมอสุดหล่อจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งในวันประกวดแฟนหนุ่มก็มาร่วมให้กำลังใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เก่งนะมา 5 ครั้งถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ3 ครั้งเขาถอดใจแล้วนะ นี่ 5 ครั้งเขายังมาสู้ แสดงว่าเขาทำตามความฝันจริงๆ เขาอยากมาจริงๆ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากจะเอาจริงๆอ่ะเขาอยากจะได้จริงๆอ่ะ มา 5 ครั้ง มันเคยมีกรณีอย่างนี้อย่างนางงาม USA อย่างเงี้ย Miss USA เนี่ยเขาก็มา 4-5 ครั้งนะกว่าเขาจะได้กันนะกว่าจะได้นางงามรัฐมาแล้วก็มาประกวด Miss USA ใหญ่แล้วก็ได้ไปจักรวาลเนี่ยบางคนมากันหลายครั้งนะ บางคนมากันหลายครั้งนะกว่าจะได้กันนะฮะ อย่างจ่าเดชาอย่างเงี้ยก็มาหลายครั้งคริสตัลสจวตก็มาหลายครั้งนะคะ ทุกคนก็ต้องผ่านการประกวดไม่ใช่บางคนแบบว่าเจอครั้งเดียวแล้วกูไม่มาแล้วกูไม่เอาแล้ว ก็ไม่เอาก็แยกย้าย แต่บางคนเขามีความฝันไง เขาตอบดีนะ ในคำตอบของเขาเขาตอบดีหนึ่งเขาสวยด้วยเขาสวยขึ้นนะสองเขาตอบดี ตอบตรงประเด็น แล้วให้เห็นถึงจุดมุ่งหมายว่า ครั้งนี้ที่ยังฉันมาเนี่ยเพราะฉันยังตามฝันไม่สำเร็จ ฉันเลยมาตามฝันอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนน้องที่ได้รองไม่ต้องเสียใจนะ สวยหมดเลยนะลูกนะ ไม่เป็นไรปีหน้าก็มาใหม่ได้ หรืออีก2 ปีก็มาใหม่ได้ แต่ว่าอยากฝากบอกพี่อั๋นภูวนาถหน่อยพี่ชาย ที่น่ารักของพี่เต๋า เพิ่มเงินรางวัลหน่อยพี่อั๋นเชื่อน้องเต๋าเพิ่มเงินรางวัลหน่อย เนาะ300,000ใช่ไหมลันถ้าจำไม่ผิดอ่ะเพิ่มไปสัก500,000หรือล้านหนึ่งไปเลยพี่อั๋นที่หนึ่งอ่ะที่สองสักประมาณ500,000ที่สาม300,000จริงพี่มันจะยกระดับจริงๆถ้าเราแบบมาดีหมดแล้วนะแสงสีเสียงเราจัดดีหมดเลยนะแล้วชุดลาตรงลาตีเราก็ต้องยอมรับนะว่าน้องๆพวกนี้มันลงทุนนะ มันลงทุนนะชุดมันแพงนะนั่นน่ะไม่ใช่ถูกๆนะนั่นน่ะแต่ละคนน่ะทั้งชุด prelim ทั้งชุดวันจริงอ่ะ แพงนะนั่นน่ะพี่เต๋าดูเสร็จปั๊บโอ้นี่มันชุดแพงหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะเพิ่มเงินรางวัลให้เขานิดนึงนะคะถ้าเพิ่มสัก500,000ขึ้นไปหรือล้านหนึ่งขึ้นไปเพราะว่าน้องๆมามันมีพี่เลี้ยงด้วยไงพี่เลี้ยงเขาก็ต้องช่วยไง300,000ได้ไปแบ่งคนละ150,000มันน้อยแล้วก็เผลอๆชุดราตรีก็ไม่พอแล้วรองเท้าก็ไม่พอแล้วผม hairpiece ก็ไม่พอแล้วนะคะให้สักล้านหนึ่งเท่ากับเวทีผู้หญิงไปเลยที่2 500,000ที่3 300,000นะคะเอาใครคิดว่าดีก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะส่วนรถส่วนบ้านเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าสปอนเซอร์ถ้าเขาอยากจะให้ก็ให้ไปได้เลยนะพี่แต่ว่าถ้าเกิดมันได้เงินรางวัลล้านหนึ่งเนี่ยมันจะเทียบเท่าศักดิ์ศรีเวทีผู้หญิง มันจะเทียบเท่าศักดิ์ศรีเวทีผู้หญิงเลยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย ทุกเวทีไม่ว่า Universe Thailand หรือว่านางสาวไทย หรือมิสไหนๆเนี่ยมันก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณล้านนะล้านหมดนะคะ นางสาวไทยก็ล้านหนึ่ง Universe Thailand ก็ล้านหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ Miss Earth Miss Earth นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 แสน Miss Earth นี่ 4-5 แสนลองได้คนละแสน นั่นแหละ เพิ่มให้เขาเถอะพี่เชื่อหนูนะคะ ยกระดับให้เท่าเวทีผู้หญิงไปเลยเพราะว่ามาโอเคแล้วนะไปเต๋าเป็นคนไม่ชอบดูนางงามผู้ น้องกระเทยเพราะว่ามันสวยดูไม่ออกว่าใครจะได้ แต่ว่าถ้าเรามาดีขนาดนี้แล้วปูทางมาดีขนาดนี้แล้วแสงสีเสียงสวยขนาดนี้แล้วเงินรางวัลถ้าขยับเป็นล้านหนึ่งอ่ะ มันจะเท่า ศักดิ์ศรีเวทีผู้หญิงเลยจริง แล้วเราก็จะได้นางงาม มากันแบบเยอะๆแน่นๆแบบสวยจริงๆแล้วมันจะสนุก เหมือนในอดีตอ่ะเหมือนในอดีตยุค 90 ยุค 2000 ต้นๆน่ะที่คนสวยมากองรวมกันแล้วก็มันก็แข่งกันน่ะอย่างนั้นมันจะสนุกไงฮะ เขาฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ใครอยากลงโฆษณาก็ 090-089-9995 นะคะพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ